โอ้ยไหนเนี่ยเฮ้ย เมฆก็โหดยอด โอเคกระโดดแล้วเออแหลกมากเออ เดี๋ยวโอเคโอเคปกติดี เมื่อกี้อยู่ดีฉันก็แหลกกันโคตรแล้วนะก็รู้หรือเปล่าเนี่ยกระโดดไป เอ้ยอย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่ไม่ต้องกระโดดไปเรื่อยๆนะ โอ้โหอะไรเนี่ยแท่งไอติมอย่างนั้นเหรอกระโดดได้อืมอ๋ออ๋อ อ๋อไม่นะฉันไม่อยากตาย โอเคไม่เป็นไร ไปต่อจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 อ่ะเออเออ โอ้ยกา อืมทำไมมันยากขนาดนี้ไปต่อเฮ้ยอัพ ไม่รอด ไม่เป็นไรทุกคนฉันไปต่อได้ แวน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 ปังปังปังว้ายเฮ้ยจะรอดจะรอด เกือบรถไฟจะไปโคราชตัวดราม่าพระราชบุรีอย่างนั้นเหรอ โอเคปกติดี ไปดีกว่าทุกคน เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกแย่มากเลยโอเค โอ้โหเสาแค่นี้ออนแอร์ชะมัดยากเลยนะแต่ว่ามันก็ยากอยู่นะเนี่ย มันลื่นโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยฉันก็โหดไอ้จังนั้นมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ โอเคไปต่อ เกือบโอเคไปต่อ yes ต่อไปอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะห้ามชนอย่างนั้นเหรอง่ายๆ กากจะไม่ยากเลยไม่เห็นต้องชนด้วยซ้ำกระโดด กระโดด กระโดด เต้ว เต้ว โอเคตรงนี้ น่าจะเป็นเอาให้น่าจะเข้าไปในทางแคบมรกาแต่มันไม่ได้แคบนี่นะ โอเคไปต่อ โอ้ยทำไมมันง่ายขนาดนี้เดี๋ยวมันจะชน โอเคปกติเดทุกคน ปกติดีมากปกติดีจริงๆ โอ้ยเกือบเกือบเกือบไปแล้ว เกือบขึ้นสวรรค์โอเคไม่เป็นไร ตุ๊บโอ้ยก้อนหินอย่างนั้นเหรอ ทำไมมันยากขนาดนี้ฉันเกือบจะตกกันเนี่ยโอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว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 โอเคไปต่อได้ เย้โอ้โหโอ้โอ้เออเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคอันนี้แค่นี้เองเหรอโอ้ยมันก็ยากนะฉันรู้เยี่ยเกือบ เกือบไปแล้ว เยี่ยโอ้ย ไปต่อ อะไรเนี่ยโอ้ฉันไปต่อได้อย่างนั้นเหรอ ว้าวสุดยอดจริงๆเอออ่ะ มากกัญชาอย่างนั้นเลยไม่กระโดดวะอ่ะเดี๋ยวอีกรอบนึงแล้วกัน โอเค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 กระโดดไปจุ๊บเอ้ยมีอันหนึ่งโอเคจุ๊บ ยังไม่ถึงก็โดดไปต่อแล้ว โอเคโว้ยทำไมมันใกล้นะไปแล้วเว้ยอย่านะโอ้โหเกือบเกือบเกือบ ฮ่า โอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยตายดีกว่า ไปต่อเราต้องชนะมันให้ได้ถึงแม้ว่าเราจะแพ้อีกรอบหนึ่งเราก็ต้องชนะมันไม่ว่าจะด้วยเหตุผล อะไรก็ตามกูต้องแพ้แน่นอนโอเคไม่เป็นไร ไปต่อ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 อ่ะอ่ะโอเคอยู่อีรอดได้ไงเนี่ย ฮะ
อืม
โอ้ไปรอด
เปิดหมดน้องไหนหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปเรียบร้อย กระโดด ก็ทำน้ำอะไรอะไรอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
นะ
โอ้
มันก็เลยจะหนีในตัว
ย โอเคกระโดด เออ กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดโอ้เกือบ ไปต่อ ไม่ชนหรอกนะแค่นี้เองเหรอ โอเคจะได้ถึงด่านหินแล้ว โอ้ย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 เจ็ดเกือบ โอเค เจ็บ คือมันจะตายโอ้โหทำไมมันมันเสียวที่สุดมันเสียวมากแต่มันไม่ได้เสียวหรอกนะเพราะฉันแข็งแกร่งนะมันไม่ได้แข็งแกร่งหรอกฉัน เรียกว่าอะไรไม่ดูนี่ ไปเวียดอุ้ยมัน อ้
ไอ้เหี้ยที่กู
ที่มันมาใจเย็นโอ้ยเสีย โอ้ย โอ้ยอะอะไรนะอะไรเอออย่างนี้ก็ได้เนี่ย โอ้มันมันยากอ่าโอเคตัวกระโดดไม่กระโดดโอ้ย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 รอดรอดรอด ว้าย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  โอ้ยรอดได้ไงวะ ฟ้าประชาทายไปผมด้วยฟ้าทำให้ผมรอดได้ไง การหลังต้องโชคดีแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะ โอเค เฮ้ยขอร้อง เยอะ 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 เยอะเยอะ ไปต่อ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 โอ้ยเกือบเกือบเกือบ อืม โอเค สงบ โอเค ลมหายใจเข้าไม่ใช่ละโอเคไปต่อ มันไปไปไม่ได้ ให้ฉันจะทำอย่างนั้นนะ เข้าใจบัวประคำหน่อย โอ้ยรู้เหมือนกันนะ <laughs> โอเค ฉันคิดว่ามันน่าจะใช่อะไรนะแต่ว่า เออฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ อืมเอาต่อไปดีกว่า มาโว้ยเกือบแล้วใครอยากกินบักฮวงไหมบอกด้วยว่าแซ่บ ไม่ใช่ละ ก้อนหินเก็บหญ้ามานะ ถ้าไปโดนหญ้านี่ตายอย่างแน่นอน โอ้ยเอามีดไปทิ้งหญ้าเออโอ้ย ติดแล้ว ว้ายว้าย